ในซอกหลืบของถนนเก่าแก่ มีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เล็กๆ ที่ชื่อว่า ร้านช่างเจิดมอเตอร์ เจ้าของร้านคือช่างเจิด ชายวัยกลางคน ร่างกำยำ ใบหน้าเปื้อนคราบน้ำมันอยู่เสมอ ถึงจะดูกร้าน แต่จริงๆ แล้วเขาเป็นคนที่มีน้ำใจ อ่อนโยนต่อผู้คนรอบข้าง อีกด้านหนึ่งของช่างเจิดนั้น คือนักชนไก่ตัวยง ทุกวันอาทิตย์ เขาจะปิดร้านซ่อมรถ เพื่อไปสนามชนไก่ ช่างเจิดอุ้มไก่ที่เขาเลี้ยงไว้ด้วยความภาคภูมิใจ ตัวไหนตีชนะ เขาจะดูแลเหมือนสมบัติ แต่ถ้าตัวไหนแพ้หรือบาดเจ็บจนสู้ต่อไม่ไหว เขาก็จะขายมันเป็นอาหาร วงจรชีวิตดำเนินไปเช่นนี้ทุกสัปดาห์ จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังซ่อมรถอย่างเร่งรีบ ไม้ซุงที่พิงอยู่ข้างกำแพง พลันล้มลง ปลายแหลมแทงเข้าที่ดวงตาซ้ายของเขาอย่างจัง ความเจ็บปวดแล่นผ่านทั่วร่าง ช่างเจิดกรีดร้อง มือกุมตา เลือดไหลทะลัก ความทรมานนั้นราวกับเป็นสิ่งเดียวที่ไก่ชนเคยเผชิญมา เขานอนซมอยู่ในโรงพยาบาลหลายวัน ภาพสุดท้ายที่ติดตา คือไก่บาดเจ็บที่เขาเคยขายทิ้งไป เพราะมันไม่แข็งแรงพอ พอความเจ็บบรรเทาลง เขารู้สึกถึงความว่างเปล่าในใจ โลกที่เคยคึกคัก กลับเงียบลง เสียงเครื่องยนต์ที่เคยคุ้น เสียงไก่ชนที่เคยปลุกใจ บัดนี้กลายเป็นเพียงเสียงสะท้อนของความทรมาน หลังจากออกจากโรงพยาบาล ช่างเจิดไม่ไปสนามชนไก่อีก ไม่ซื้อไก่ใหม่ ไม่ปิดร้านในวันอาทิตย์เหมือนก่อน เมื่อเพื่อนๆแวะมาเยี่ยม ก็พบเพียงชายเงียบขรึมที่นั่งนิ่งอยู่หน้าร้าน กับรอยแผลเป็นที่ตาซ้าย ซึ่งกลายเป็นเครื่องเตือนใจตลอดชีวิตว่า ความเจ็บปวดนั้นมีจริง ทั้งสำหรับมนุษย์ และสำหรับสิ่งมีชีวิตอื่นเช่นกัน